หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1259 เรื่องเล่าในพงศาวดารที่บวกเอากฤษดาภินิหารเข้าไปด้วย ส่วนเรื่องราวจะเป็นของใครและกฤษดาภินิหารนั้นเป็นอย่างไรเรามารับฟังกันเลยครับตำนานตาลขดตอนพระเจ้าตากประกาศตัวเป็นเจ้า พงศาวดารในตอนนี้มีผู้นำมาทำเป็นละครอยู่เหมือนกันครับ ส่วนคำประกาศตัวนั้นอาจเป็นถ้อยคำในพงศาวดารหรือถ้อยคำที่เกิดขึ้นในละครก็ต้องพิจารณากันดูนะครับ ส่วนเนื้อหาของการประกาศตัวเป็นเจ้ามีดังนี้ กรุงเทพมหานครคงจะเสียแก่พม่าเป็นแน่แท้สุมประชาราษฎรในแขวงหัวเมืองให้ได้มาก แล้วจะยกกลับไปกู้กรุงให้คงคืนเป็นราชธานีดังเก่า แล้วจึงจะบำรุงสมณพราหมณ์ประชาราษฎร์ซึ่งอนาถาหาที่พำนับมิได้ให้ร่มเย็นเป็นสุข แล้วจะยอยกพระบวรศาสนาให้โชตนาการไพบูลย์ขึ้น เหมือนแต่ก่อนเราตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้า ให้คนทั้งหลายยำเกรงจงมาก ซึ่งจะก่อกู้แผ่นดินจึงจะสำเร็จโดยง่าย ท่านทั้งหลายจะเห็นเป็นประการใด ตำนานท้องถิ่นชาวระยองยังกล่าวอีกด้วยว่าณเวลานั้นยังได้เกิดอภินิหาร มีพายุหมุนจนบิดต้นตาลเป็นเกลียว ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าตาลขด ส่งผลให้สมัครพรรคพวกของพญาตากต่างก็โห่ร้องด้วยความยินดี และเปล่งเสียงเรียกเจ้าตาก อันหนึ่งพญาตากได้ประกาศตัวเป็นเจ้า ณ วัดลุ่มมหาชัยชุมพลและต้นตาลขดนี้อยู่ที่วัดป่าประดู่ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ1 กิโลเมตร แต่ทุกวันนี้ชาวบ้านแถบนั้นได้แจ้งว่าต้นตาลขดต้นนั้นได้ตายลงและไม่มีอยู่อีกแล้ว ก็ในเมื่อเหตุการณ์ในครั้งนั้นผ่านมาเกือบ300 ปีแล้ว ต้นตาลมีอายุไม่ถึงขนาดนั้นครับ